พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขอถวายสรรเสริญแด่พระยาเวห์ พระศิลาของข้าพเจ้า ผู้ทรงฝึกมือของข้าพเจ้าให้ทำศึก ฝึกนิ้วของข้าพเจ้าให้สู้รบ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก และเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า เป็นที่มั่น และเป็นผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า เป็นโล่ของข้าพเจ้า ผู้ซึ่งข้าพเจ้าเข้าไปลี้ภัย ผู้ทรงสยบชนชาติต่างๆไว้ใต้อำนาจของข้าพเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า มนุษย์เป็นใครเล่า พระองค์จึงทรงห่วงใยเขา บุตรของมนุษย์เป็นใครหนอ พระองค์จึงทรงคิดถึงเขา มนุษย์เป็นเพียงลมหายใจเฮือกเดียว วันเวลาของเขาเหมือนเงาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโน้มฟ้าสวรรค์และเสด็จมา ขอทรงแตะภูเขาเพื่อให้ควันพวยพุ่งขึ้น ขอให้สายฟ้าและลูกธนูของพระองค์ พุ่งเข้าใส่ศัตรูทั้งหลาย ทำให้ภูเขาแตกกระเจิงไป ขอทรงยื่นพระหัตถ์จากเบื้องสูงลงมาช่วยข้าพระองค์ ขอทรงปลดปล่อยข้าพระองค์ และช่วยกู้ข้าพระองค์ จากกระแสน้ำหลาก จากเงื้อมือของคนต่างด้าว ผู้ซึ่งปากของเขา มีแต่คำมุสา ผู้ซึ่งมือขวาของเขา มีแต่การหลอกลวง ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ ข้าพระองค์ จะบรรเลงพิณสิบสายถวายแด่พระองค์ แด่เอกองค์ผู้ประทานชัยชนะแก่กษัตริย์ทั้งหลาย ผู้ทรงช่วยกู้ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ให้รอดจากคมดาบ ขอทรงปลดปล่อยและช่วยกู้ข้าพระองค์ จากเงื้อมมือของคนต่างด้าว ผู้ซึ่งปากของเขามีแต่คำมุสา ผู้ซึ่งมือขวาของเขา มีแต่การหลอกลวง แล้วบุตรชายของเรา ซึ่งอยู่ในวัยฉกรรจ์ จะเป็นเหมือนต้นไม้ ซึ่งได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างดี เหล่าบุตรสาวเป็นดั่งเสาสลัก เพื่อตกแต่งพระราชวัง ยุ้งฉางของเรา จะมีธัญญาหารทุกชนิดเต็มบริบูรณ์ ฝูงแกะของเรา จะเพิ่มขึ้น นับพันนับหมื่นในทุ่งหญ้าของเรา ฝูงวัวของเรา จะมีลูกดก จะไม่มีการทำลายกำแพง ไม่มีการตกเป็นเชลย ไม่มีเสียงคร่ำครวญตามถนนหนทางของเรา ความสุข มีแก่ชนชาติ ที่ได้รับพระพรเช่นนี้ ชนชาติที่มีพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเขาก็เป็นสุข